วงการธุรกิจเพลงไทยเตรียมฮือฮาทันทีเมื่อนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยพีท โพธารามิก ประกาศรุกธุรกิจเพลงอย่างเต็มตัว ด้วยเทคโนโลยีเว็บ 3.0 และ NFT Music Streaming เพื่อเปิดประสบการณ์ดนตรีอย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมการสนับสนุนจากพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ โดยคว้าแบงค์ชินดนัย ภูวกุลนั่งแท่นบริหาร ค่ายเพลง E29 MUSIC IDENTITY ด้วยดีกรีเป็นถึงพี่ชายของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 นั่นเองครับวันนี้ได้ถือฤกษ์ดีเปิดตัวผู้บริหารและค่ายเพลง E29 MUSIC IDENTITY เพื่อเตรียมสร้างศิลปินคุณภาพหลากหลายสไตล์สู่วงการเพลงไทย และต่อยอดสู่ระดับเอเชีย พร้อมเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกของค่าย แองจี้หรือแองจี้ฐิติชาสมบัติพิบูลลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่อสายร็อกระดับตำนาน โป่งหินเหล็กไฟ โดยมีพันธมิตรสำคัญอย่างสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน 29 ที่พร้อมสนับสนุนศิลปินไทยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างต่อไปครับ
ก็จริงๆดีใจครับที่แบบวันนี้ในสุดท้ายเราก็ได้แบบเปิดตัวค่ายได้อย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็ ดีใจที่แบบทุกคนดู happy ดูชอบกับผลงานของเราผมจากที่แบบเราคือทำกันมานานมากครับผมซุ่มแล้วก็แบบเตรียมตัวกันแบบมานานมากพอสมควรเหมือนกันก็วันนี้ภาพที่ได้ก็เป็นได้แบบตามที่แบบเราคาดหวังไว้ทุกอย่างครับ
พูดจุดเริ่มต้นนิดนึงครับพี่แบงค์ E29 เริ่มต้นมาจากยังไงครับ
จริงๆ E29 นะครับผมคือจุดเริ่มต้นแรกอะครับผมก็คือทางคุณพิชโพธารามิกครับคุณพิชโพธารามิกเนี่ยอยากริเริ่มธุรกิจเกี่ยวกับด้านเพลงและก็ดนตรีครับผมแล้วก็เหมือนคุณพิชก็ได้เชิญผมเข้ามาครับตอนแรกเราได้มาร่วมพูดคุยถึงแบบเจตนาที่แบบอยากจะทำแบบค่ายเพลงตรงนี้ครับร่วมกันครับผมก็จากประสบการณ์ของผมที่แบบได้เล่าให้คุณพิชฟังแล้วก็แบบได้ดูแบบพอร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็คุณพิชก็เลยคิดว่า แกอยากลงทุนครับลงทุนในส่วนของการแบบทำเป็นค่ายเพลงแล้วก็เป็น Music Entertainment ขึ้นมาครับแล้วก็มอบหมายให้ผมช่วยดูแลค่ายนี้ให้ครับ
อืม เป็นไงบ้างครับกดดันไหมครับกับการทำค่ายเพลงขึ้นมา
จริงๆก็ กดดันอยู่ในระดับหนึ่งครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ครับคือจากเดิมครับที่เราดูแลค่ายเพลงให้กับที่อื่นมาตลอดครับเหมือนเราทำงาน process ของค่ายเพลงครบหมดทุกอย่างครับแต่ว่าพอวันนี้มาเหมือนทุกอย่างครับ process ต้องมาจากเราตั้งต้นให้ทั้งหมดอะไรทั้งหมดครับผมก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ดีครับเป็นบรรยากาศที่แบบแตกต่างออกไปครับผมก็แต่ภาระหน้าที่มีเยอะมีหลากหลายมากครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ challenge มากๆเลยเหมือนกัน
แนวเพลงแนวสไตล์อะไรเงี้ยครับจาก E29 เราจะได้เห็นในรูปแบบไหนบ้าง
จริงๆครับถ้าเกิดเพลงของ E29 MUSIC IDENTITY นะครับFirst แรกสุดเราจริงๆเราอาจจะมุ่งเน้นไปทางเพลงป๊อปเอ้ยเพลงป๊อปเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมด้วย category ที่เราตั้งใจจะทำศิลปินขึ้นมาครับเราไม่ได้มีแค่แนวป๊อปอย่างเดียวครับผมอนาคตเรามีทั้งร็อกด้วยครับผมอาจจะมีเพลง R&B เพิ่มเติมด้วยครับมีเพลงแบบคือแล้วก็มีทั้งดีเจ มีทั้งอะไรที่แบบคือเราพยายามแบบทำให้เป็นเหมือนศูนย์กลางของ Entertainment หรือเป็นศูนย์กลางของ Music ครับเนื่องด้วยว่า ทางค่ายเรามีนโยบายคือให้ศิลปินได้เป็นคนตั้งไอเดียตั้งทิศทางตั้งผลงานหรือตั้งสิ่งที่เขาอะครับอยากทำขึ้นมาก่อนครับกลายเป็นว่าผู้คนที่เราเข้ามาหรือเราทำการคัดเลือกหรือ cast เข้ามาเนี่ยผมเขามีจุดของเขาอยู่แล้วเราแค่หา ทรัพยากรบุคคลเราแค่หาทีมงานครับแล้วเราก็วางแผนร่วมกัน process ร่วมกันนะผมให้สิ่งนั้นนะครับเกิดขึ้นมาครับผมแปลว่า E29 ของเราก็คือจากศิลปินที่เข้ามาค่อนข้างไร้ขีดจำกัดครับเราเน้นเรียกว่าสนับสนุนไอเดียสนับสนุนผลงานศิลปะของทางศิลปินครับและอีกทางหนึ่งคือเราสนับสนุนมูลค่าของแบบวงการเราด้วยครับ
เป็นไงบ้างครับศิลปินเบอร์แรกครับ
พูดถึงศิลปินเบอร์แรกค่ะ
ศิลปินเบอร์แรกครับ <laughs>
ค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากจริงๆแบบว่าตื่นเต้นตั้งแต่แบบว่าวันที่จะรู้ว่าเอ้ยแถลงข่าววันนี้แล้วใช่ค่ะแต่ว่าก็เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะก็พยายามแบบว่าเต็มที่ที่สุดในเวทีวันนี้เพราะว่าก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเราแล้วก็ค่ายด้วยค่ะ
อะฮะ ยังได้โชว์เพลงด้วยใช่ไหมครับวันนี้เป็นไงบ้างในส่วนนี้เอง
ใช่ค่ะได้โชว์ I'm in Love ที่แรกเลย
เป็นไงบ้างครับในส่วนนี้เองครับเพลง
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบว่าได้ออกเพลงเพราะว่าจริงๆเพลงนี้เราก็เตรียมตัวกันมา3-4เดือนอย่างที่แบงค์บอกคือเราแบบเตรียมตัวแล้วก็เต็มที่กันมากๆระหว่างแบบ process ก่อนที่เพลงจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มันออกมาแล้วก็อยากหวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ
อือฮึ
ค่ะเห็นว่าแต่งแรปเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้ก็มีแรปที่เขียนเองด้วย ใช่
เป็นไงบ้างครับในส่วนนี้เองแต่งแรปเองเลย
ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
ยากไหมครับ
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทาย เพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็ชอบเขียนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ
เราอาจจะแบบเฮ้ยเป็นมือใหม่มากๆเรื่องการเขียนอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ใช่
อย่างไอเดียของอัลบั้มนี้ค่ะ คือเป็นตัวของแองจี้ทั้งหมดเลยไหมคะที่ออกมาให้เห็น
ก็มีความเป็นตัวเราสูงค่ะใช่เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกเหมือนพี่แบงค์บอกว่าเขาจะแบบว่าคุยกับศิลปินค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะก็จริงๆก่อนที่จะเริ่มทำเพลงหรือว่าทำผลงานไม่ว่าจะเพลงนี้หรือว่าเพลงต่อๆไป ก็จะคุยกันแชร์กันตลอดว่าเราอยากทำอะไรอยากให้ direction ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ออกมาตามที่เราหวังไว้เพราะว่าเราก็อยากให้เพลงแรกเปิดออกมาแบบเออสนุกสดใสค่ะ
กดดันไหมครับ เบอร์แรกเลย <chuckles>
กดดันนะกดดันใช่กดดันค่ะเป็นเบอร์แรกของค่ายแต่ว่าก็พยายามจะแบบว่าไม่เครียดกับตัวเองมากจนเกินไปอยากจะแบบว่าสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยค่ะใช่
อือฮึ ใน part
คาดหวังขนาดไหนครับกับซิงเกิลนี้
อะไรนะคะ
คาดหวัง
ก็คาดหวังให้ทุกคนชอบกันแหละค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่จี้แต่ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็ที่ค่ายทีมพี่แบงค์เองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่กันทุก
อะฮะ
process อะค่ะใช่ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบแล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่เราทำค่ะ
แต่ไม่ใช่เพลงอย่างเดียวคือมี
อะอย่าง
MV ด้วย
ใช่มีมิวสิกวิดีโอด้วย
MV นี่ว่าลงทุน มากเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะลงทุนมากแล้วก็ถ่าย3วันด้วย <laughs> ใช่
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับการถ่ายทำ
ใช่ค่ะ
MV
ก็จริงๆอย่างที่บอกว่าถ่าย3วันใช่ไหมคะก็จะมีเปลี่ยนทั้งลุกเปลี่ยนทั้งฉากเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยก็หนักอยู่ค่ะใช่จริงๆแบบไม่เคยถ่ายมิวสิกวิดีโอที่แบบว่าถ่ายนานหลายวันขนาดนี้มาก่อนใช่แต่ว่าก็สนุกค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
อือฮึ
อย่างความพิเศษเมื่อกี้ที่บอกว่าได้ร่วมงานกับแบมแบม
ใช่ค่ะ
ค่ะคือผลงานต่อไปหรือว่ายังไงเอ่ยเพลงหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะก็เพลงนี้พี่แบมแบมมาช่วย produce ให้ด้วยแล้วก็มีเราร่วมแต่งด้วยแล้วก็เพลงต่อๆไปก็ต้องรอติดตามค่ะว่าจะเป็นใครแต่ว่า แน่รับรองว่าเด็ดแน่นอนใช่ต้องติดตามไปเรื่อยๆค่ะมีอะไรใหม่ๆให้ชมตลอดค่ะ
อันนี้ก็คือผู้บริหารแบบว่าดิวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคือจริงๆครับเบื้องต้นคือจริงๆอะถ้าแบบเล่าแบบตรงๆครับผมคือผมกับน้องปกติเราแชร์งานกันอยู่แล้วครับผมเราอยู่แล้วคือน้องอยู่ในฐานะเบื้องหน้าส่วนผมอะทำงานเบื้องหลังตีคู่กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งที่เราคุยว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีค่ายเพลงแล้วนะเหมือนน้องก็ชวนมาว่าแบบว่าเฮ้ยไหนขอลองดูศิลปินในมือของพี่แบงค์หน่อยว่ามีใครบ้างครับผมก็มีการ
อืม
casting กันเกิดขึ้นหรือมีการดูอะไรเงี้ยผมแล้วน้องก็เสนอมาว่าเฮ้ยเขาอยากลองแต่งเพลงให้กับค่ายพี่แบงค์ดูสักครั้งหนึ่ง
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเป็นที่มาของได้มาร่วมกับของ
ม
LG อันนี้ครับ
อืมค่ะ
ได้แสดงความยินดียังครับแบมแบม
อ๋อดีครับเราคุยกันตลอดครับผมใช่ครับแล้วก็น้องก็แสดงความยินดีมาเรียบร้อยครับผม
อะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ฝากติดตามนิดนึงครับช่องทางไหน
ค่ะก็ขอฝากเพลง I'm in Love ด้วยนะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดจากจี้เองค่ะ ก็สามารถ ฟังนะคะได้ทุก Music Streaming ค่ะ คืนนี้1ทุ่ม แล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะ E29 MUSIC IDENTITIES ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ